สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนธันวาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่หลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่ The Empress ไพ่ The Lover ไพ่ The Hermit ไพ่ King ถือถ้วย เก้าถ้วย ไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่หกถ้วย ไพ่สองดาบ ไพ่ใบสุดท้ายคือวงล้อแห่งโชคลาภอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญโอ้โหรุนมากครับไพ่แทบไม่เสียเลยมีไพ่เสียนิดหน่อยคือไพ่สองดาบนอกนั้นดีหมดเลยดังนั้นชาวกุมลัคนากุมรับพลังงานบวกไปเต็มๆเลยนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้โอ้โหเป็นอะไรที่แบบยินดีด้วยนะครับคือไพ่เด่นๆดีๆมาเยอะมากเลยนะดังนั้นพยายามเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นแล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จรับแต่พลังงานด้านบวกนะไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็น The Empress เลย The Empress แปลว่าตัวคุณเองนะครับมีโอกาสที่จะมี ความสุขความสมหวังเป็นตัวจริงนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณเป็นหญิงแปลว่าคุณจะมีความสุขความสมหวังกับสิ่งที่ผู้หญิงต้องการนะครับนะมีครอบครัวมีลูกมีความสุขความสมหวังที่ดีมากๆเลยกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะตามไพ่ของตำนาน The Empress คือผู้ที่โชคดีเป็นคนที่ถูกเลือกนะครับเป็นคนที่ดีเป็นคนที่เขาให้ความสำคัญให้ความรู้สึกดีๆรักชอบนะครับและปรารถนาที่อยากจะได้คุณนะเป็นอะไรที่แบบเป็นเสน่ห์ดึงดูดได้ดีมากๆเลยสำหรับชาวกุมภ์นะครับเป็นอะไรที่ถูกตอบโจทย์มากๆถ้าคุณเป็นผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้ภรรยาที่ดีได้คนที่ใช่ได้คนที่ดีเป็น เป็นแม่ของลูกอะ่ะเออประมาณนั้นเลยเนาะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับมีโอกาสสูงแต่ไม่ได้ทุกคนนะครับไพ่เนี่ยปรากฏขึ้นมาเนี่ยแปลว่ามีโอกาสได้สูงมากๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่คุณจะได้อยู่ที่คุณเลือกถูกต้องหรือเปล่าถ้าคุณเลือกถูกคุณได้รับรองคุณได้คนที่ดีแล้วคนที่ใช่คนที่รักคุณชอบคุณนะครับถ้า คุณได้ผู้หญิงคุณก็จะได้ผู้หญิงที่มาดูแลเอาใจใส่ตัวคุณ แต่ถ้าเป็นตัวคุณนะครับ คุณก็จะเป็นคนที่ได้ผู้ชายจะมาดูแลเอาใจใส่เราแบบนั้นเป็นต้น พูดง่ายๆคือเป็นอะไรที่สุขและสมหวังมากๆเลยนะครับ มีความเติมเต็มอุดมสมบูรณ์ที่ดีนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จกับความรักความสัมพันธ์มากๆเลย อิทธิพลของไพ่นะครับขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun มาอีกต่างหาก The Sun กับ The Empress เนี่ยใครกำลังกับหนึ่งถ้วยโอ้โหพลังงานรุนแรงมาก นะครับใครที่กำลังวางแผนที่จะมีบุตรมีโอกาสมีบุตรได้สูงมากๆเลยสำหรับชาวราศีกุมนะครับแล้วก็ลัคนากุมนะเพราะว่า The Empress สังเกตดูอุ้มท้องเด็กถือถ้วยก็คือมีโอกาสที่จะมีข่าวดีมีโอกาสที่จะได้ลูกนะครับส่วนไพ่ The Sun ก็มีผู้หญิงอุ้มท้องอีกเห็นไหมโอ้มีโอกาสมีโอกาสสูงมากกับการที่จะได้บุตรนะแต่บางคนบอกว่า เฮ้ยผมไม่ได้อยู่กับแฟนผมไม่ได้อยู่กับลูกหรือหนูไม่ได้อยู่กับแฟนแล้วจะมีลูกได้ยังไงมันก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีลูกนะครับฟังดีๆไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีลูกแต่ใครไม่พร้อมนะครับคุณก็ต้องป้องกันนะครับเพราะว่าไพ่มันเกิดขึ้นมาก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะก็ต้องป้องกันนะสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมจะมีบุตรคุณก็ต้องป้องกันเพราะว่าพลังงานมันรุนแรงเกิดขึ้นนะแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีหรอกบางคนก็มีลูกไม่ได้อยู่แล้วอะไรแบบนี้มันก็ไม่เกี่ยวมันก็จะเป็นความรักความสุขความสมหวังในด้านอื่นๆแทนแปลว่าคุณจะได้รับการดูแลอาการเอาใจใส่จากคู่ครองคนรักที่ดีนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะมีไพ่เนี่ยขึ้นมาคือความอุดมสมบูรณ์ความรู้สึกในเรื่องของความอบอุ่นความชื่นมื่นนะครับ The Sun หมายถึงแสงสว่างหมายถึง โอกาสดีๆการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำให้เรามี สิ่งที่มันตอบรับกับความรักความสัมพันธ์กับตัวเรากับเขามากขึ้น The Sun เนี่ยแปลว่า ชัยชนะความสำเร็จใช่ไหมครับและมันยังหมายถึงในลักษณะของความรักที่มันมีความเติบโตการพัฒนาที่ดีและมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นมันเป็นความสุขที่เราจะได้รับนะครับที่ดีมากๆเลยนะจากไพ่ The Sun นะครับ แล้วมีไพ่เด็กถือถ้วยมาเด็กถือถ้วยขึ้นราศีธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนและยังมีไพ่เด็กถือเหรียญมาอีกต่างหากเด็กถือเหรียญคือราศีธาตุดินราศีพฤษภราศีกันและก็ราศีมังกรนะครับอันนี้ตามจริงๆก็เหมือนกันเนาะโอเคมีสองธาตุค่อนข้างรุนแรงนะครับมีโอกาสที่คุณเองจะได้ลักษณะของความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อยๆมีการพัฒนามีการเติบโตมีการต่อยอดนะครับมีการเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของโมเมนต์ความรักความสัมพันธ์ที่ดีเติบโตพัฒนาไปข้างหน้านะครับมันอาจจะไม่ได้หวือหวาในสำหรับบางคนแต่บางคนก็หวือหวามากๆเลยเพราะว่า The Empress ขึ้นมาพลังงานมันรุนแรงมากนะครับถ้าเราทำทำตัวเองให้เป็น The Empress คุณจะได้รับโอกาสดีๆแน่นอนนะครับ อุปสรรคปัญหาสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นก็อาจจะค่อยๆคลี่คลายไปเนาะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเด็กถือถ้วยมา เด็กถือถ้วยแปลว่าตัวคุณเองต้องพยายามเปิดรับพลังงานในมุมบวกมากๆ และพยายามเรียนรู้เด็กถือเหรียญคือการเก็บเล็กผสมน้อยกับการเรียนรู้การพัฒนาไปทีละขั้นทีละตอน เด็กถือเหรียญคือการรู้คุณค่า เด็กถือถ้วยคือการมีจินตนาการความรู้สึกในการเปิดรับพลังงานในมุมบวกนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยถ้าเด็กถือถ้วยและเด็กถือเหรียญขึ้นมา มันเป็นการส่งเสริมกันและกันถูกไหมครับ มันคือความรู้สึกในการพัฒนาที่ดีนั่นเองเนาะ มันเป็นโอกาสมีจังหวะในทิศทางที่ดีมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ มีโอกาสที่คุณกับเขาจะเป็นคู่กัน มีไพ่ The Lover มานะครับ มีโอกาสที่จะได้ถูกเลือกแล้ว ยังมีโอกาสที่จะเป็นคู่ครองคนรักที่ดีต่อกันนะครับ และมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้ความโชคดี เพราะว่ามีไพ่ใบนี้คือวงล้อแห่งโชคลาภ วงล้อแห่งโชคลาภคือ ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะเหมือนจักรวาลดวงชะตาพรหมลิขิตจะเหวี่ยงมาให้คุณนะครับ ได้เจอเขานะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรในลักษณะของบางคนอาจจะห่างหายกันไป บางคนอาจจะเป็นคนที่เรากำลังคิดถึงอยู่ เป็นคนที่เรากำลังอยากจะมี commitment อยากจะมีอะไรดีๆกับความสัมพันธ์บอกเลย มีโอกาสแต่งงาน มีโอกาสมี commitment มีโอกาสมีการมั่นหมายเกิดขึ้นนะครับ มีอะไรดีๆเข้ามากับชีวิต มีโอกาสที่จะได้รับการถูกเลือกนะครับ แม้กระทั่งคนโสดก็จะมีคนดีๆเข้ามาหาตัวคุณได้ แบบนี้เป็นต้น ก็เป็นคนธาตุดินธาตุน้ำนะครับ ค่อนข้างสูงมากๆ ธาตุลมกับธาตุไฟจะน้อยนิดหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นคนธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำเนาะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นคู่ครองคนรักกัน หรือมีโอกาสที่จะลงหลักปักฐาน มีความรู้สึกในทางเดียวกัน เพราะไพ่ Lover แปลว่าไพ่คู่รักถูกไหมอ่า แปลว่าไพ่คู่รักไง ส่วนไพ่วงล้อแห่งโชคลาภแปลว่าจะมีคนน่ะเข้ามาหาเรานะครับ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาเราให้เราได้เจอให้เราได้พบปะแบบนั้นเป็นต้น ยังมีไพ่ใบนี้ด้วย หกถ้วย หกถ้วยเป็นไพ่ของการที่เราจะมีคนมาจีบ มีคนมาชอบ มีคนมารัก มีคนมาเข้าหาเราแบบนั้นเป็นต้น เพราะเราดูดีมีเสน่ห์มากเลย ถูกไหมครับ เพราะเราเป็น The Empress ไง เอ่อ เป็นคนที่ใช่นะครับ เขาจะเห็นเราเป็นคนที่ใช่ แบบนั้นเป็นต้น เขาก็จะเข้าหาเรามาจีบเรามาชอบเรานะ แบบนี้เป็นต้น มีของมาให้เรานะครับ หรือใครที่จบเลิกลากันไป หรือคนที่ห่างหายกันไปในอดีตเนี่ยนะครับ อะไรที่มันมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยชัดเจน จากไพ่สองดาบเนี่ย มันจะมีโอกาสที่เขากับเราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาสานสัมพันธ์ต่อกัน กลับมามีคอมมิตเมนต์ต่อกันอะไรแบบนี้ มันเป็นทางแบบ โพสิทีฟ มากๆ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ เพราะว่าไพ่มันก็ดีแทบทุกใบแล้วอะเนาะ ยังไงซะก็พยายามพัฒนาตัวเองนะ แต่อย่าหลงละเลงกับ สิ่งที่ว่าไพ่ดีแล้วเราจะดีไปซะทุกอย่างนะครับตอนมันดีมันก็ดีแต่ตอนที่เราหลงละเลงอ่ะระวังจะตกลงไปในหลุมโดยที่เราไม่ทันชะล่าเราชะล่าใจอ่ะแล้วเราไม่ได้ไต่ตองตึกตองเอาไว้ก่อน แชร์นิดนึงนะครับชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุม คุณโชคดีแต่ไม่ได้ว่าคุณจะโชคดีแบบนี้ตลอดไปอย่าหลงอยู่กับความโชคดีนะครับแล้วเวลาร้ายก็อย่าอย่าคิดว่าเราจะต้องร้ายตลอดไป เราก็แค่ต้องปรับต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์กับตาม สิ่งต่างๆที่ไพ่แนะนำนะครับเป็นไปได้ก็ลองปรับตามไพ่บอกแล้วกันแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังที่ดีได้นะครับอย่างไพ่เนี่ยบอกว่าใครที่กำลังมีประเด็นมีปัญหาหรือความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังเลือกอยู่ว่าเราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้แต่ไพ่เนี่ยบอกนะครับว่าค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรที่เราจะได้ไปต่อแบบนี้เป็นต้นเนาะเพราะมีไพ่ The Hermit เกิดขึ้นแล้วก็มีไพ่เก้าถ้วยเกิดขึ้นยิ่งถ้าเรารู้จักพิเคราะห์พิจารณาแล้วรู้จักรักตัวเองนะครับแล้วรู้จักใช้สติกับการดำเนินชีวิตนะครับไพ่ The Hermit หมายถึงไพ่ของการตกผลึกการเข้าใจการเรียนรู้การเสาะแสวงหา ถามว่าเสาะแสวงหาอะไรเสาะแสวงหาในลักษณะของเอ่อความเข้ากันนะครับเอ่อหรือพูดง่ายๆก็คือการเรียนรู้การปรับกันและกันน่ะ คุณเป็นคู่กันแล้วเราจะหยุดการเรียนรู้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับเราเป็นคู่กันแล้วเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเหมือนผมเนี่ยทายไพ่เป็นแล้วอ่ะ ผมก็ไม่ได้หยุดในการที่จะพัฒนาหรือการเรียนรู้ในเรื่องไพ่เลยนะ ใครที่ตามผมมาตั้งแต่แรกจะรู้พัฒนาการของผมเลยว่าพูดตั้งแต่พูดยังพูดติดติดขัดขัดพูดเหมือนกับแบบอ้อมไปอ้อมมาวนไปวนมานะครับแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้อะสมัยก่อนเดี๋ยวนี้เราก็แบบค่อนข้างโฟล์ขึ้นรู้จักเป็นแบบเหมือน professional มากขึ้นถูกไหมครับอะไรเงี้ยมีคำแนะนำที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะเราพยายามเอ่อเขาเรียกว่าศึกษาเพิ่มเติมเรียนรู้มากขึ้นอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นมันก็จะเพิ่มทักษะเพิ่ม skill ของเราแบบเนี้ยเป็นต้นดังนั้นเนี่ยการที่เราคบกับเขาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องหยุดแค่นั้นแล้วนะครับเอ่อเพราะว่าขนาดอายุเรามันยังไปเรื่อยๆเลยความสัมพันธ์ของเราก็ต้องไปเรื่อยๆเพราะถ้าเกิดเราหยุดปุ๊บความสัมพันธ์มันเริ่มไปเรื่อยๆแต่เราหยุดแล้วเนี่ยมันแปลว่าเราก็จะไม่มีการพัฒนาสุดท้ายมันก็จืดจางดังนั้นเราต้องรู้จักที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับกันให้มากส่วนไพ่เก้า เก้าถ้วยหมายถึงการพัฒนาในลักษณะของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตนบ้างบางทีเราก็ต้องมีพื้นที่ในลักษณะของการที่แบบเขาเรียกว่าให้เกียรติกันและกันบ้างแบบนั้นน่ะมันก็จะทำให้ทุกอย่างของเราอ่ะไปได้เรื่อยๆนะครับนะมันก็จะทำให้ทุกอย่างกับความรักของเรานั้นปรับไปในทิศทางที่ดีใครที่ยังมีความรักที่ยังไม่เสถียรใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ ดีอย่างที่ไพ่บอก แปลว่าให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันกำลังจะดีแล้ว เพียงแต่คุณต้องปรับอีกหน่อยนะครับโดยการเรียนรู้ในการพัฒนาและรู้จักมองการไกลในระยะยาวนะครับ มองการไกลในระยะยาวแปลว่าอะไรแปลให้อีก การมองการไกลในระยะยาวแปลว่า ถ้าเรากำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากในตอนนี้ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าทุกอย่างมันจะจบลงแค่นี้ ให้คุณโฟกัสไปอีกนะครับ ข้างหน้าอีกว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวมันก็มีการปรับเปลี่ยนได้ แค่คุณต้องเปิดใจยอมรับอะนะครับ ทุกอย่างจะดีเองนะ แต่ถ้าคุณ negative นะคุณจะพังตั้งแต่วันนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่ามีโอกาสของการกลับมาของคู่ครองคนรักได้มากเลย และมีโอกาสที่จะมี commitment ได้ มีโอกาสที่จะแต่งงานกันได้ เป็นคู่กันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ